สวัสดีครับผมนายดินคุงนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำดาบเซเบอร์นะครับ หรือ quest ดาบแชงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปกดปุ่มให้ครบห้าปุ่มนะครับ ปุ่มแรกมันจะอยู่ตรงที่สุ่มผลนะครับ ใกล้ๆที่สุ่มผลนะครับ อ๋อ ปุ่มของ เอ้ยปุ่มอยู่เกาะลิงมันจะมีอยู่สามปุ่มนะครับ เกาะกอริลลาก็จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มที่สองก็จะอยู่ตรงต้นไม้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่สุ่มผลเท่าไหร่นะครับ ปุ่มที่สามนี่ก็หายากนิดนึงนะครับ ปุ่มที่สามมันก็จะแบบอยู่พุ่มไม้ใกล้ๆซากปรักผักพังนี่นะครับ มองยากนิดนึงนะครับ ก็ดูตามคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปหาอีกสองปุ่มที่เหลือที่เกาะกอริลลากันเลยนะครับ ปุ่มที่สี่นะครับ ก็อยู่ตรงต้นไม้ตรงกอริลลาตัวนี้นะครับ นะครับ มันจะมีกอริลลาอยู่ข้างหลังผมนะครับ นะครับ กอริลลาตัวนี้เลย แล้วก็ไปหาปุ่มที่สี่กันเลยนะครับ ปุ่มที่สี่ก็อยู่ไม่ไกลจากกันมากนะครับ ก็อยู่แถวนี้เลยครับ มันอาจจะมองยากนิดนึงครับ สีมันคล้ายๆกัน เมื่อเรากดครบห้าปุ่มแล้วนะครับ ให้เราไปตรงที่รับ quest ของเกาะลิงเลยนะครับ นะครับ มันก็จะมีทางลงนะครับ ดูดีๆนะครับ ทางลงตรงนี้ แล้วก็ลงไปนะครับ ก็จะมีทางลงอีกครับ ใช่ครับ แต่ข้างใต้นี้ก็มีคบเพลิงนะครับ มันจะ เอ้ย คบเพลิงตัวนี้มันจะให้เราไปทำ quest ต่อไปนะครับ ที่เกาะทะเลทราย โอเค เมื่อเราเกาะ เอ้ย <laughs> เมื่อเรามาเกาะทะเลทรายนะครับ ก็ให้เราไปตรงที่บ้านเอียงทางซ้ายมือผมเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงบ้านเอียงนี่ครับ มันก็จะมีประตูข้างล่างนะครับ ให้เราเอาทอดเผาเลยนะครับ โอเคนะครับ เผาไหม้เสร็จมันก็จะมีถ้วยอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไป quest ต่อไปที่เกาะน้ำแข็งกันเลยนะครับ นะครับ ให้เรามาตรงที่ ตรงที่อะไรกับเลลี่เนี่ยครับ <laughs> ที่อะไร ตรงที่ใต้ถ้ำนะครับ มันก็จะมีแท่งน้ำแข็งที่มีหยดน้ำนะครับ ให้เราเอาถ้วยไปลองให้ตรงหยดน้ำเลยนะครับ มันถึงจะได้ แล้วก็เล็งจนกว่ามันจะได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ให้เราขึ้นไปข้างบน ข้างบนตรงที่รับ quest อะ รับ quest ไม่ใกล้ครับ เอ้ย ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อยู่ข้างบนหัวเรานี่เอง ไม่ใช่รับ quest ตัวนี้ครับ พูดผิด ตรงที่ เอ็น พี ซี ตัวสีเขียวๆตัวคายดาบนี่ครับ มันก็จะมี เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งครับ มันอยู่ในบ้าน แล้วก็น้ำมันเลยนะครับ และ quest ต่อไปนะครับ มันจะให้เราไปที่เกาะบาร์กี้นะครับ ก็ทำอีก quest หนึ่ง โอเคนะครับ เราก็จะเจอกับ Rich Man นะครับ Rich ที่แปลว่ารวยครับ โอเค ตอนนี้เขาบอกว่าเขาโดนปล้นนะครับ ก็มันจะให้เราไปจัดการอะไรวะ monster นะครับ ที่อยู่หลังเกาะบาร์กี้นะครับ ตรงเกาะเล็กๆนั่นนะครับ แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงนะครับ เราก็จะเจอกับโจรนะครับ โจรป่า แล้วก็ทำการจัดการมันเลยนะครับ แล้วมันก็จะให้คุย เอ้ย ให้เราไปคุยกับ Rich Man นะครับ Rich รวย รวยแมนนี่เหี้ย รวยมันแข็ง โอเคนะครับ ก็ให้เราไปคุยกับมันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็ทำการคุยกับ ซิสแมน หรือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันจะให้กุญแจ เอ้ย กุญแจเปิดห้องบอสแชงครับ เออ กุญแจทำดาบแชงนะครับ แล้วก็ให้เรารีบไปที่เกาะลิงเลยนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ มันจะอยู่กับเรานะครับกุญแจ แล้วก็ทำการเปิดห้องอะไร <laughs> ห้องแชงนะครับ โอ้ ตอนนี้แชงยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวรอแชงเกิดแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้แชงก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเซตหยอกแชงนะครับ แต่แชง แต่แชงตัวนี้ไม่ได้มีแขนเดียวนะครับ แชงตัวนี้มีเต็มสองมือสองแขนเลยนะครับ เราก็ทำการฆ่าบอสเลยนะครับ โอกาส drop น่าจะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาบของดาบเซเบอร์นะครับ นี่ครับ ดาบมันน่าจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มีใครตีครั้งแรกแล้วไม่ได้บ้างครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย